สวัสดีครับ แฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ก็ชวนดูกราฟนะฮะ หุ้นไทยครับ เอาไปทำการบ้านต่อนะครับ ก็ 20 เดือน 2 2024 นะฮะ ไม่ได้เชียร์นะครับ ชวนทำการบ้านหาหุ้นเท่านั้นนะ เปิดกราฟชวนท่านดูนะ อะไรเกิดขึ้นได้ตลาดหุ้นฮะ มองในมุมความน่าจะเป็นเสมอนะ ทฤษฎีไม่มีอะไรแม่นยำนะครับ ขาดทุนได้เสมอ แต่ความแม่นยำเพียงแค่ครึ่งเดียวก็เพียงพอแล้วครับ ถ้าคุณอยากจะทำเงินจากการเทรดนะ exit ฮะ คืออันดับแรกการเทรดต้องรอดนะฮะ ต้องรอดรักษาเงินต้นนะ คือเป้าหมายแรกการเทรด แล้วก็ ทำได้ด้วยการ exit นะ position sizing แล้วก็ trading management นะ ซึ่งสำคัญกว่า entry นะฮะ มาดูกันนะครับ กราฟวันนี้เซ็ตนะฮะไฟแดงนะครับ ลงไปอยู่ใต้เส้น 10 วันนะครับนะ ก็ต้อง ลดการเทรดลงครับ หุ้นไทยเนี่ยลดลงเนาะ มีหุ้นที่ทำ52 week high แล้วเซอร์เเป็นไง นี่ครับ ที่ติด list นะฮะ เครดิตนะฮะ แปลวก็ยังคงยืนได้ดีนะฮะ GLD GLD ไปแล้วครับนะ สวยไว้เดี๋ยวนะ ดูกัน นี่ครับ ก็ยังคงอยู่ใน เดี๋ยวนะ อยู่ในฐานนะครับเดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ครับ ค่อยๆ แทรกตัวนะ แทรกตัวอยู่ในโซนนี้ก็มันก็คล้ายกับ VCP เหมือนกันนะฮะ VCP GLD นะ LV ฮะ MH1 ฮะ ก็ อยู่ในโซนบนฮะ เขี่ยๆนะ STEG ครับ STG 19อ๋อตัวนี้ก็เป็น DR ของมาจาก หุ้นของสิงคโปร์นะครับ รวมหุ้นระดับ top ของสิงคโปร์นะ top ก็ ไป อันข้างบนฮะ TTB อันบนเช่นกันนะ ก็สวยนะ หุ้นที่ทำจากวิหายแต่ละตัวนี่ส่วนใหญ่นะ TTB Top นะฮะLVM นะฮะ GLD ครับ มีแต่เน็ตนะฮะ น้องเน็ตเนี่ยโหดค่ะ น้องเน็ตเนี่ยวันนี้ โอ้โห รีดนะดูกราฟ 5 นาทีกันนะ นี่ครับ โดนเทขายครับนะ ใครเท รายใหญ่แน่นอนครับ รายใหญ่แน่นอนครับ อัดคณะ ขนจากคลังมาขายครับนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ โหดเหี้ยมมากนะฮะวันนี้ก็มีข่าวตัวหนึ่งนะ MGI นะครับ MGI เนี่ยขอเปิดแอร์นิดนึง MGI เนี่ยถูกแขวนนะครับเพราะว่า มันเป็นเขาเพราะว่าเป็นการปั่นราคาโดยที่ไม่มีพื้นฐานรองรับนะครับนี่ก็เป็น คำการแจ้งเตือนนะฮะจากทางกลต.นะแล้วก็แขวนฮะไม่ได้เทรดวันนี้ครับก็ <laughs> โอ้นี่คือความเสี่ยงของหุ้นที่เป็นหุ้นซิ่งระดับเทพนะฮะ วิ่งตั้งแต่6บาทเนาะใช่ไหมนี่กี่บาท6บาทนะฮะ6บาท20นะฮะ ไปที่34นะ เดี๋ยวนะไฮเท่าไหร่35ก็เกือบ6เท่านะครับถ้าใครไม่ได้ขายนะโอ้โหผมว่า ก็ คงจะเริ่มรู้สึกถึงความเสี่ยงนะครับนะอาจจะมีการเทขายในวันที่ เขาเปิดให้ซื้อขายรอบนึงก็ได้นะต้องระวังให้ดีนะ ฮะ ก็เป็นความองุ่นเปรี้ยวนะความภูมิใจของพวกองุ่นเปรี้ยวที่ไม่ได้มีหุ้นตัวนี้อยู่นะ <laughs> อย่างน้อย มันก็มีมาตรการนี้อยู่ด้วยนะฮะ มาดูครับหุ้นที่ นะหุ้นที่ผม search ดูหน่อยนะหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจบ้างวันนี้ ดูหุ้นที่เป็น Clean Up นะฮะ Clean Up ที่แข็งแรงที่สุดนะฮะ ก็ยังคงมีอยู่เยอะนะฮะ มีอยู่ถึงเดี๋ยวนะ100ตัวเลยครับ AJA ก็ยังคงยืนได้นะครับ ออลล่า ยืนได้ AMC โอ้ไปต่อเฉยนะฮะ BA ฟื้นจากข้างล่างขึ้นมาเนาะ BC BCP BKI Brook BUI CCET เริ่มลงนะครับ CC CK ไปง่าย ก็ยังยืนรักษาทรงได้ดีนะฮะ CKP รักษาทรงได้อยู่ Decon ก็ยังยืนได้ดี DMT ก็ยังยืนได้อยู่นะฮะ DRT บีบให้มันแคบๆหน่อยDTCN DTCN ลงนะฮะ E1 DR นะครับ E1 ก็ไปต่อนะฮะเอาสุดยอดจริงๆ <laughs> จริงๆ E สันฮะ E สัน ไม่มีอะไรเนาะ ERW PF เอราวัณโฮเทลฮะ ก็ ยังคงอยู่ย่ำนะฮะ FMT FNS FPI FPT FUE DI ตัวนะครับ ก็ยังคงยืนอยู่โซนบนนะ สวยงามนะฮะ GC Gift เป็นไง Gift ก็ยังคงฟอร์มตัวข้างบนได้นะนะ ไม่ยอมลงนะ Gift สวยดีเว้ย อะไร GLD เมื่อกี้ไปแล้วฮะGPI Green โอ้โห หาร Human Human ก็จะไปอยู่นะICC อิชิ อิชิก็ยังฟอร์มตัวได้สวยนะฮะ I Link I Link ก็ สวยนะฮะ อิทธิ อิทธิ JTS K คามาด KGI คลินิก KW KWC KYE KYE นี่ ยังคงยืนข้างบนได้สวยไม่มีการเทขายเลยเว้ยเว้ย ลี LH Hotel ออกข้าง LST MC โมชิ MTC NDX 01 เนอเป็นไงหุ้น ยางพาราอาร่วงแล้ว NetEase 80นะฮะ New NYT PF PCSGH PIN Plan B PPM ปรีชา พริน PT PTT เป็นไง ยืนได้ว่าPTT สวยนะครับปตทเนี่ย น่าจับตามองหน้าปตทเนี่ยนะเต็มนะแล้วกราฟวิกนะ สวยนะครับปตทสวยนะฮะสวยมากเลยQ Hop Q Con RCL ทะลุได้แต่ก็ลงมานะลงมาปิดแต่ก็ยังปิดสูงอยู่นะยืนสูงได้ Rock Tech สามารถ ก็ยืนได้ดีนะฮะรอทะลุแซงโก้ ก็ยังฟอร์มได้ดีอยู่นะ แซปเป้ ก็ฟอร์มได้ดีฮะยังฟอร์มข้างบนได้ดีอยู่นะ ซอสไม่มีอะไร SCP ไม่มีอะไร เซลิก มีโมเมนตัมนะแต่ว่าซอคองก็น้อยเนาะ SIS มีการดีดขึ้นมา2แท่งไว้ follow through นะฮะ มีพลัง SISB ก็ยังงอกเขียวได้อยู่นะฮะSKN SMD ก็ยังคง สร้างฐานบีบตัวได้ดีนะฮะ SNJ SRI ศรีราชาเป็นไงศรีราชาก็ยังคงยืนได้ดีอยู่ SSSC สยามสตีลเซอร์วิสเซ็นเตอร์ สแตนลีย์ ไปแล้วครับไปแล้วนะฮะดีดขึ้นแล้ว ซัสโก ซินเทคนะฮะ ซินเทค ทีแคป ก็มีการบีบตัวลงมาเนาะย่อลงมาที่เส้น200วันนะฮะ คือถ้าดูเป็น flag ก็ได้เลยนะ flag เนี่ยทะลุสัก 50.50 เนี่ยฮะถ้ามี volume เข้าก็น่าสนใจอยู่นะ TGE เริ่มที่จะไม่ไปแล้วเว้ย Tisco Titan TMD TMW TOP ท็อปก็ไม่เลวนะ ดูแล้วนี่ว่า TPAC TPAC TPIPP TRT ธีรไทยเลยนะ เอ๊ะต้องดูจะนึง AKR เป็นไง AKR ก็ยืนนั้นได้อยู่นะ เพราะ TRT กับ AKR นี่ทำหม้อแปลงไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ TTB TTW TU วันนี้มีบทวิเคราะห์ด้วยนะ TU เชียร์นะฮะ ซื้อก็เทขายฮะ TBT UBOT UEC UWAN VL WPH ซิก้า เมื่อพูดถึงหุ้นโรงพยาบาลนะ มีตัวหนึ่ง VIH วิ่งดีนะ เปิดแก็บนะฮะ เป็นไง ว้าว โดนเทขายลงมาเว้ย ความจริงผมมีเข้าตรงนี้นะฮะ เข้าตัวนึงทะลุนี่ได้นะ แต่ผมก็ หมดความอดทนฮะ2 วันเองมันเปิดแก็บเลย <laughs> เพราะเห็นว่ามีโมเมนตัมไงโมเมนตัมแล้วก็เด้งเหนือเส้น200 วันได้นะ ก็ การมีแท่งนี้น่าสนใจนะครับ ก็ mark เอาไว้นะว่าเห็นนะ mark นี้นะ mark ไว้ว่ามันทำกรอบนี่นะครับ ทำกรอบนี้กันนะ ทำกรอบนี้ก็กรอบนี้ไว้ฮะ ถ้ามันทะลุได้ก็ น่าจับตามองตัวหนึ่ง PR9 ครับ PR9 ตัวหนึ่งก็ มีการเหมือนกับว่ามีข่าวนะว่าเนี่ย คุณทักษิณออกมาแล้วก็หุ้นเกี่ยวกับพวกเขาเนี่ยน่าจะวิ่งนะ TR9 SC ครับนะ SC ก็โดนเช่นกันโดนเทขายเหมือนกันนะ คือมีข่าวออกมาแล้วก็ มีการขายครับนะก็เป็นการ นะฮะ แสดงออกอะไรบางอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าก็เนี่ย เก็งกำไรตามสตอรี่ครับง่ายๆนะคือถ้า ตลาดดีก็ อะไรก็น่าสนใจครับแต่ตลาดแย่ก็ต้องมีการเทขายออกมาเป็นเรื่องปกติเพื่อที่จะสวนตลาดคือว่าข่าวมาแมสเข้าครับ คนที่เขา คิดว่าเป็นโอกาสก็ขายให้แมสกลับไปนะฮะเนี่ย ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ